ยกอกอึบกับผมทหารกองหนุนพลสุภกรหรือหมอลำอั๋น ขออนุญาตพูดคุยกับท่านผู้ชม ช่วงนี้สถานการณ์ไทยกับเขมรกำลังบวกกันอยู่ มันเป็นมันครับ ช่วงนี้มีตัวตึงหลายตัวมาก ทางฝั่งข้างบ้าน กัมพูชาหรือเขมรนี่แหละ ถ้าจะยกตัวอย่างก็มีเยอะแยะเลย อย่างเช่น สมเด็จโตโยต้าเขมร ไอแว่นขายปุ๋ยหรือไอซิมนี่แหละ เจวันมรณาคู่ปรับของแม่ทัพดอกเหมยของเรา บักดีอาโก้นักมวยบราซิลหัวใจเขมร กุนขเมรนั่นแหละ บักสุด บักเขมา เจมาลี เมียน้อยของวุ้นเส้น ลูกช่างเย็บผ้า เจฮานาก้าแพนเสื้อสีส้มต้มสีแสดนั่นแหละ เจเสื้อสีชมพู เจแขนด้วน โอ้มีหลายตัวครับ แม้แต่กระทั่งจ่าโคกดมด่างนี่ขาดไม่ได้เลย พูดง่ายๆก็คือมีเยอะแยะนั่นแหละ พวกอินฟูเขมรตัวไหนที่มันหิวแสงอยากจะดังๆ แน่นอนว่าพวกนี้มันคือสายลับที่แฝงตัวเข้ามา เพราะฉะนั้นพวกเขมรก็เมื่อได้ยินเช่นนั้น พากันตกใจและก็กรวยตั้งทันที ทำยังไงดีล่ะ ล่าสุดบักสุด หลอกต้มเอาเงินคนเขมรได้ก็พากันหนีไปแคนาดากันที่เรียบร้อย เผื่อจะรู้ตัวอีกทีก็หมดเนื้อหมดตัว หรือไม่ก็นั่งเหลาว่าวเล่นนั่นแหละ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อสูดสูดหมายถึงสูดตำมะหุงนะมันเผ็ด เผื่อจะรู้ตัวอีกที พวกเนี้ยก็นั่งงงเป็นไก่ตาแตก เพราะเรียนวันละ2 ชั่วโมง พากันกินสวาย สวายโดง กินมะม่วง เอาน้ำมะพร้าวมาอาบ ล้างหน้าด้วย จะได้ฉลาดขึ้น จบ ยกอกอึบ